น้องวีนะครับอยากไปเที่ยวยกแก๊งกับบอยปกรณ์ไปฟรีๆกันไหม
อ่าฮะ นั่งอะไรไป
ไปเครื่อง
<laughs> หรือว่านั่ง Lamborghini ไป
อยากไปเที่ยวยกแก๊งกับบอยปกรณ์ฟรีไหมนะครับ
<laughs> ครับ
เข้ามาใกล้ๆเลยนะครับวันนี้ตะวันเขามีกิจกรรมนะฮะที่สามารถให้คุณพาเพื่อนทั้งแก๊งไปกันแบบฟรีๆสี่ท่านนะครับคุณผู้ชมครับแค่คุณชิม
ครับ ครับผม
แล้วก็โหวตนะครับลุ้นเที่ยวเชียงใหม่โหวตตะวันน้ำพริกหนุ่มรสเด็ด
อ่าฮะ อ่าฮะ
นะฮะโหวตตะวันน้ำพริกหนุ่มรสเด็ดนะฮะให้กดดอกจันสองสี่ศูนย์ดอกจันหนึ่งแล้วก็สี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกนะฮะอันนี้ไปเชียงใหม่
ครับ สี่เหลี่ยม อ่า เชียงใหม่
นะครับผมลุ้นเที่ยวภูเก็ตโหวตตะวันกุ้งเสียบทรงเครื่อง
อ่าอ่าอ่าอาหารใต้อาหารใต้อาหารใต้
อาหารใต้อาหารใต้นะฮะกุ้งเสียบนี่อยู่ภูเก็ตนะครับกดไปที่ดอกจันสองสี่ศูนย์ดอกจันสองสี่เหลี่ยม
กดไปที่ แล้วโทรออก
แล้วโทรออกนะครับนะฮะ
ถ้าเกิดว่าอยากจะไป
อยากจะไปไม่หมดแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยไป
หมดแล้วเหรอ หมดแล้ว โอเค
พร้อมลุ้นรางวัลประจำสัปดาห์มือถือจำนวน
ครับผม
สี่สิบแปด เครื่อง
อ่าฮะ
นะฮะเฉพาะเฉพาะว่าเฉพาะระบบ
เฉพาะ
เอ ไอ เอส เท่านั้นนะครับนะฮะคุณผู้ชมสามารถร่วมสนุกได้วันนี้นะฮะจนถึงวันที่
อ่า
สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ครับ
และสามารถติดตามรายละเอียดได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม ดอท คอม นะฮะ slash ตะวันเต็มๆไม่มีกักเหมือนที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอตอนนี้เลยนะครับนะฮะ
อืม อ่านะคลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับ ใครอยากไปเที่ยวกับพี่บอยปกรณ์
อืม อืม
ขึ้นเหนือก็ได้ลงใต้ก็ดีใช
ใช่ รีบเลยนะครับนะฮะ
่
แก๊งหนึ่งสี่คน
สี่คนนะฮะ
อืม
แต่ว่านั่งเครื่องไปนะ
เดี๋ยว เออเดี๋ยว
ไม่ได้ขับรถ Lamborghini ไป
เดี๋ยวต้องรีบส่ง
ครับ
เราจะฉันจะไปเชียงใหม่ฉันจะกดเลยดอกจันสองสี่ศูนย์ดอกจันหนึ่งสี่เหลี่ยมไปภูเก็ตไหม
ครับ อ่า ผมไปภูเก็ตก็ได้ ผมก็กด
เออ
สองสี่ศูนย์ดอกจาน
อืม
สอง สี่เหลี่ยมง่ายๆ
อืม
นะ ลองติดตามกันได้โอเคมากับอีกหนึ่งเรื่องนะฮะกับ
ใช่แล้วครับ